สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไลฟ์อีสานช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดัง หวยเด็ดหวยดังหวยซองและวิเคราะห์แนวทางในงวดนี้นะครับ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมานำเสนอครับ หัวข้อข่าวพาดหัวผงะจระเข้มาหาเจอนอนในห้องน้ำกลางดึก เชื่อวิญญาณพี่ชาย เอ๊ะแต่ถ้าวิญญาณพี่ชายแบบนี้บ่าวป้อมก็ไม่เอานะครับ <laughs> นะครับอาพบจระเข้นะครับ ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร คลานมานอนในห้องน้ำบ้านพักคนงานที่ปราจีนบุรี ต้องเรียกกู้ภัยช่วยจับกลางดึก คนเจอเชื่อเป็นวิญญาณพี่ชายที่เพิ่งตายมาหา เมื่อกลางดึกวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายชูเดชนาบุญเรือง ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลกบิน ได้รับแจ้งจากนางอุไรยามเย็น อายุ หกสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสามทับสอง หมู่แปด ตำบลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ว่ามีจระเข้เข้ามาในห้องในบ้านพักคนงาน ความยาวประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซน น้ำตักน้ำหนักตัวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโล หลังจากรับแจ้งจึงเดินทางไปที่บ้านดังกล่าว จากนั้นแจ้งประสานมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมกบินให้มาช่วยจับจระเข้ ตามข่าวนะครับที่บ้านพักคนงาน ร้านขายวัสดุก่อสร้างบริเวณห้องน้ำอยู่ติดกับห้องพัก ด้านหลังเป็นป่าละเมาะและสระน้ำโดยมีนางสาวจินตนาพรแสงมณีอายุ ยี่สิบห้า ปี แจ้งว่าเมื่อช่วงดึกได้ยินเสียงสุนัขเห่าคิดว่าขโมยเข้าบ้าน จึงให้แฟนไปดูพบจระเข้อยู่ในห้องน้ำด้วยความตกใจเพราะในห้องนอนมีลูกชายวัยเจ็ดขวบนอนอยู่ และจระเข้ก็คลานออกมาจากห้องน้ำมานอนอยู่ที่หน้าห้องนอน จึงแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านและหน่วยกู้ภัยมาจับ อย่างไรก็ตามความเชื่อส่วนตน อาจว่าเป็นวิญญาณพี่ชายที่เสียชีวิตอยู่ในประเทศลาวเมื่อสองอาทิตย์ก่อน แต่ตนไม่สามารถเดินทางไปร่วมบำเพ็ญกุศลได้ วิญญาณของพี่ชายจึงมาหา ส่วนนายชูเดชนาบุญเรืองผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดกล่าวว่าจระเข้ที่พบน่าจะเป็นจระเข้เลี้ยงที่หลุดออกมานานแล้ว และกระจายอยู่แหล่งน้ำในบริเวณนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นจระเข้ที่พบในหนองน้ำปลาขยง หรือไม่ คาดว่าไม่น่าจะใช่แถวนี้ เพราะบริเวณนี้อยู่ห่างไกลกันพอสมควร แต่จระเข้ก็ไม่ได้ทำร้ายใคร จากนั้นนายชูเดชได้จับจระเข้ ได้นำจระเข้ที่จับได้นะครับ ส่งศูนย์วิจัยและพัฒนาเพาะเลี้ยงปราจีนบุรี อำเภอกบินบุรี หลังจากเข้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน ที่สภ.กบินบุรี โดยมีนางสาววันดาพิพัฒน์เจริญชัย ผอ.ศูนย์วิจัยและพัฒนาเพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงปราจีนบุรีเป็นผู้รับมอบ โดยจระเข้ที่พบนี้มีอายุประมาณ สามถึงสี่ ปียาว เมตรห้าสิบเซนน้ำหนัก สามสิบถึงสี่สิบ กิโล บ่าวป้อมว่าเอาเป็นแนวทางเลยนะครับ พี่น้องนะครับ นี่จากตัวเลขนะครับ สามถึงสี่ปี สามสี่ อ่า ยาวหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ อ่า ถ้ามาดูบ้านเลขที่นะครับ ปรากฏว่าอยู่ในบ้านเลขที่ สามสามทับสอง หมู่แปด อ่า นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นแนวทางก็ได้นะครับ หรือจะเป็นข่าวเด่นนะครับ รอบบ่ายนี้ก็ได้ครับ ว่าจระเข้ที่มาหานะครับ เชื่อเป็นวิญญาณพี่ชาย แวะมาเยี่ยม เอานะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ถ้ามี พี่น้องนะครับ วิญญาณใครมาหาในสภาพจระเข้ดีบ่าวป้อมคนหนึ่งก็ ก็สาธุนะครับ ก็อยู่นอกบ้านก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาใกล้นะครับ อ่านะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับ การรายงานข่าวนะครับ สไตล์บ่าวป้อมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวป้อม เพื่อจะได้นำข่าวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ พบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ